สวัสดีค่ะยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการ
สวัสดีค่ะ วุ่นวาย Cooking
วุ่นวายคุก รายการที่ไม่มีความอร่อยอยู่จริงเลยค่ะ สวัสดีค่ะป้าป้าค่ะ
สวัสดีค่ะหยกค่ะ
อ่ะพี่หยกวันนี้เราจะมาทำอะไรคะ
วันนี้เราจะมาทำสลัดโลกันค่ะพี่ปา
สลัดโลเหรอแต่ว่าวัตถุดิบแต่ละอย่างดูจะไม่เป็นสลัดโลเท่าไหร่เลย
เอาวัตถุดิบเนี่ยเรามีเยอะแยะมากมายเลยมีทั้งของคาวและก็ข่องหวานที่ไม่น่าจะเข้ากับสลัดโลได้เลย
นะ ใช อาจจะเป็น texture กรุบๆหรือเปล่า
ใช่แต่ว่าเราจะใช้ทั้งหมดเลยไหมพี่ปา
อ่ะ ไม่ค่ะเราจะไม่ใช้ทั้งหมดค่ะเราจะสุ่มวัตถุดิบกัน
สุ่มยังไงล่ะพี่ปา
อ่ะ เราจะทำคนละสามอันค่ะหนึ่งชิ้นเนี่ยเราจะทำคนละสามไส้
อ่าแล้วเราจะสุ่มแค่ไส้เหรอ
ใช่ ไม่ไม่เราจะไม่สุ่มแค่ไส้เราจะสุ่มน้ำจิ้มด้วยเราจะทำจิ้มด้วยใช่น้ำจิ้มเราก็จะมี
สุ่มน้ำจิ้มด้วยโอ้โห
ของหวานของคาวผสมกันไปเลยค่ะ
นูเทลล่า
ใช่นมข้นหวาน
นมข้นหวานดูไม่น่าเข้ากับอะไรพวกนี้ได้เนาะ
ใช่ อาจจะเป็นอะไรใหม่ๆของรายการอ่ะเรามาทำกันเลยไหม
เออ เริ่มทำกันเลยดีกว่าพี่ปา
ได้อ่ะ
เริ่มจากใส่ถุงมือก่อนไหม
ใช่เพื่อความสะอาด
อ่ะ อะแจกแจกแจกอาวุธแจกอาวุธอ่ะ
แจกอาวุธเร็วอ่ะ นี่แต่ว่าเวลาทุกคนทำที่บ้านเนี่ยทุกคนก็ล้างมือให้สะอาด
ใช
ใช่เวลาทำกิน่เองนะ
ใช่แล้วครับใส่ถุงมือกันเลย
ใส่ถุงมือด้วย
อ่ะแล้วเราจะยังไงกันต่อพี่ปา
อ่ะเราจะต้องใช้แผ่นแป้งเวียดนาม
อันไหนแผ่นแป้งเวียดนาม
อยู่นี่เลยนี่แผ่นแป้งเวียดนามของเรา
อ่ะ
ใช่แล้วจะ จุ่มน้ำค่ะพี่หยก
จุ่มน้ำค่ะขอด้วยแผ่นหนึ่งค่ะพี่ปาขอบคุณค่ะ
อ่ะนี่หนึ่งแผ่น นี่จุ่มน้ำเปล่านะ
เราจะจุ่มน้ำเก่ากันเลยนะคะ
เราใช้น้ำกินนะทุกคน
ไม่ใช่น้ำประปานะทุกคนมันคือน้ำกินนะ
<laughs> เออใช่เรากินน้ำกินนะ
อ่ะเราจุ่มจนกว่ามันจะนิ่มเนาะ
ใช่อ่ะ จุ่มจุ่มด้วย
ช่องแปด
โอเคได้เลย
อันนี้นิ่มหรือยังอันนี้คือนิ่มหรือยัง
พี่ หยกเคยทำหรือเปล่า
ไม่เคยทำมาก่อนเลย
สลัดโรลจริงเหรอ
เคยกินมีแค่เคยกินยังไม่เคยทำมาก่อนเลยพี่ปา
หรอ ปาเคยทำนะ
จริงเหรอ
ใช่เคยทำขายด้วย
จริงเหรอได้เงินเยอะไหมพี่ปา
ได้เยอะนะเพราะมันทำง่ายมันแค่แบบเอาวัตถุดิบมาห่อห่อ
เออนี่อันนี้คือนุ่มนุ่มแล้วเนาะ
ใช่นิ่มยัง อ่ะหรือว่า
อ่ะพี่ว่านุ่มแล้ว
นุ่มๆหรือเปล่า
นุ่มๆเลยนุ่มๆเลยอ่ะ
เออไม่กรอบๆเนาะ
ไม่กรอบไม่กรอบอันนี้นะคะเราได้แผ่นแป้งแล้วสลัดดูเราต้องมีอะไร
<laughs> เคไม่กรอบๆมีผ
มีผักัสลัดอ่ะพี่ใส่ผักก่อนเลย
กอ่ะพี่หยกใส่ผัก นายเดี๋ยวค่อยเอานะเดี๋ยวจุ๊บนะ
ได้เลยได้เลยได้เลย แต่ว่า
นี่
พี่สามารถใส่แตงกวาด้วยได้ไหมอยากใส่แตงกวาด้วยได้เนาะ
ได้ได้ ขิงนั่นก็ได้นะ พี่อยากจะใส่ขิงไหม
ขิงนี้อาจจะอยู่ในวัตถุดิบที่ต้องสุ่ม
ใช่ แต่ของพี่มายังไม่นุ่มๆเลย
จริงเหรอ
ใช่ใช่
เอาเรากรุบกรุบไงพี่ปากรุบกรุบอุ้ยเราใส่ผักเยอะไหมพี่ปา
เอ้ยพี่หยกเอาทั้งส่วนแล้วตอนนี้
อันนี้เรามันอันนี้คือทั้งสวนแล้วใช่ไหม
ใช่ทั้งส่วนแล้วตอนนั้น
อ่าพี่อยากใส่แตงกวา
จะ อ่ะถ้าเราใส่เยอะเนี่ยบางทีมันไส้อาจจะปลิ้นได้นะ
ปลิ้นเลยเหรอ
ใช่ไส้อาจจะปลิ้นแล้วแบบ คือทุกคนอาจจะ ห่อไม่ได้เพราะแบบแผ่นแป้งเราจะห่อไม่ได้นะ
อ่า โอเคโอเคโอเคได้ได้ค่ะได้ค่ะ
นี่ของพี่วานิ่มแล้วพี่โอขอด้วยสิ
โอเค เอาเลยพี่ปาหยิบเลยค่ะ
ขอด้วยนะ
อุ้ย
มีใส่หนึ่งชิ้น
สามารถ สามารถแบบ วางกองกองกันเลยได้ไหม
อ่ะขอ
แตงกวา อ่ะของพี่หยกเสร็จแล้วต่อไปเราทำการสุ่มกันเลยไหมพี่ปา
ได้เลยอ่ะเดี๋ยวถอดถุงมือนะเพราะเราจะเอาถุงมือไปจับกระดาษก็ไม่ได้นะพี่หยก
เอาถอดถุงมือก่อนเนาะ เออใช่พี่ปา
อ่ะถอดถุงมือ อ่ะ
โอเคอะใครจะเริ่มสุ่มก่อน
อ่ะพี่หยกสุ่มก่อนไหมสามอย่างอ่ะนี่
โอเคพี่ขอสุ่มก่อนสามอย่างนะ
สุ่มสามอย่าง อ่ะอย่างที่หนึ่งของพี่หยกได้อะไร
อย่างที่หนึ่ง นูเทลล่า
อุ้ย ตั้งแต่อันแรกเลย
ได้นูเทลล่าตั้งแต่อันแรกเลย โอ้ยเดี๋ยวพี่ขอสุ่มอันต่อไปเลยดีกว่า
อ่ะ อ่ะอ่ะพี่หยกอันต่อไป
อะพี่เก็บไว้ก่อนเดี๋ยวพี่ค่อยลงทีหลังนะ
อ่ะเก็บไว้
หนึ่งสองสาม
อ่ะพี่หยกได้อะไรอันที่สองนูเทลล่าแล้วต่อไป
มันฝรั่งทอดกรอบ
อุ้ยมันดูไปด้วยกันได้หรือเปล่า
เอามา อะลองอะอาจจะเหมือนเครปหรือเปล่าพี่ปา
อ่าใช่ใช่อ่ะอันสุดท้าย
อะอันสุดท้ายอันสุดท้ายอันสุดท้าย หนึ่งสองสามหนึ่งสองสามมือกรูป อะเหมือนจะไปได้อยู่นะ
อ่ะ อันนี้เป็นของเขา
อ่าเป็นของคาวอาจจะเหมือนจะไปได้อยู่เดี๋ยว
อ่า
พี่ปาให้พี่เอาฉลากลงเลยหรือเปล่า
อ่ะอ่ะมา
โอเค
จะได้ จะได้น้ำเยอะๆหน่อย่
ใช อ่ะมา ใส่ถุงมือก่อน
อ่ะพี่ปาขอเติมน้ำหน่อยนะเมื่อกี้มันแบบ
มัน
สุ่มไม่ค่อยลง
เออจุดไม่ค่อยลงน้ำกินนะคะทุกคน
ใช่ ใช่ทุกคนต้องใช้น้ำกินนะคะ
อ่ะ
อ่ะพี่ปาสุ่มเลยนะพี่หยกทำไปก่อนเลยนะ
พี่ปาจับเลย ได้เดี๋ยวพี่หยกจะทำเลยนะ
เฮ้ยอันนี้เหมือนพี่หยกแกะแล้วแล้วพี่หยกพัดไม่เรียบร้อยนิดนึง
<laughs> พี่ขอโทษ
อ่ะสุ่ม
อ่ะสุ่ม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 
อุ้ย
อะไร
โอริโอ
ไม่ต่างกันเลยนะพี่ปานี่ของพี่หยกได้นูเทลล่า
เออ อุ้ย เราจะ เราจะไม่มีอร่อยนะเนาะ อันที่สองของพี่ปานะ
เออ
ขิง
อร่อยไหมล่ะพี่ปาเอ้ยแต่ว่า
เป็นสิ่งเดียวที่ไม่อยากได้เลย
โอริโอกับขิงมันก็น่าจะหรือเปล่า
จ๋อกรุบกรุบเลยอ่ะ
ใช่
โอริโอขิงอย่างที่สาม
อย่างที่สามพี่เริ่มลงนูเทลล่าแล้วนะ
โอ้ยเซี่ยงไฮ้ คือตัวนี้ใช่ไหมพี่โอ
ใช่แล้วพี่ปา อร่อยเลยแหละมันอร่อยเลยแหละพี่ปา
จริงเหรอ
จริง
โอเคมา
อ่ะ
ใส่ ฮึบ
พี่ทำนูเทลล่าเสร็จแล้ว
จิบ
<laughs> มันจะกินได้ไหม พี่ปาเคยกินสลัดโรลไส้ของหวาน
ไม่เคยเลยเคยกินแค่ของคาว
พี่หยกก็ไม่เคยเหมือนกัน
ว่า ใครใครเคยบ้างหรือเปล่า
เอานี่ไงครั้งแรกเดี๋ยวเราเสร็จแล้วเราก็แบ่งทีมงานเราด้วยโอเคไหมพี่ปา
จริงเหรอ อืมไม่น่าจะแบ่งเพราะว่าน่าจะบังคับให้กิน
บังคับให้ทีมงานเรากินเลยเนาะ
ใช่อุ้ย โอริโอใส่เยอะไปแบบถ้าใส่สองชิ้น
เอาอันนี้น่าแล้วแต่พี่ปาเลย
เออขิงชิ้นเดียวพอ
เอาเราใส่ให้มันดูเต็มเต็มไงพี่ปา
อ่ะขิง
อ่ะของพี่หยกเป็นเล
แล้วดูโอริโอกับขิงของเรา
นี่นะคะ
อ่ะ
อ่ะ
เซี่ยงไฮ้
มันฝรั่งทอดกรอบนะคะทุกคน
ชิป อ่ะพี่หยกเคยทำอาหารมาก่อนหรือเปล่า
พี่หยกอะไม่เคยทำอาหารมาก่อนเลยพี่ปา
จริงเหรออุ้ยอันนี้ชิ้นใหญ่นิดนึงอ่ะครึ่ง
จริง อันเนี้ยครั้งแรกเลย
จริงเหรอ
จริง
สลัดโลง่ายนะจริงๆมันเป็นอาหารที่ทำง่ายมากเพราะว่าแค่เรามีแผ่นแป้งแล้วก็แบบ
เออใช่ใช่ใช่ เอออ่ะแล้วก็พี่ขอหมึกกรุบนะพี่ปา
ได้ วันนี้ได้หมึกกรุบอร่อยนะกินกับข้าวได้ด้วย
อืมแต่นูเทลล่าอาจจะยัง <laughs> โอเคนี่ค่ะหมึกกรุบ
อาจจะเหมือน รายการรอบหลักของเราที่แล้วหรือเปล่าที่เขาทำไข่เจียวใช่แล้วเป็นไข่เจียวนูเทลล่าแล้วมันเข้ากัน
ไข่เจียว อ่าฮะ
อันนี้เราอาจจะ อะไรใหม่ๆพี่ปาห่อนะ
อะไรแม่ ห่อเลยครับอุ้ยพี่ปาไปห่อแล้วเหรอพี่หยกยังไม่เสร็จ่เลย
นี่ ใช ใช่แล้วนี่อุ๊ย มีแวว
ว่า
ว่าอร่อย <laughs> ทำไม
อะพี่หยกจะเริ่มห่อแล้วเหมือนกัน
จะมีแววว่าไม่อร่อยเหรอ
คิดว่างั้นนะพี่ปา อุ๊ย
อุ๊ย สวยหรือยัง
สวยหรือยังของพี่ปาสวยหรือยัง
นี่ ได้อยู่นะ
จริงเหรอ
ใช่ ถอดได้ไหมเห็นไหมพี่ปาบอกแล้วทุกคนต้องอย่าใส่ไส้เยอะเกินมันจะห่อยาก
ว่า เอาใส่ไส้เยอะๆก็อร่อยนะจริงไหม
ใช่ นี่อันนี้ของพี่ปาอันแรกเดี๋ยวเราหั่นทีเดียวเลยไหม
หั่นทีเดียวดีกว่า
อ่ะ อันนี้ของพี่ปานะขอฝากวางัไว้ก่อน
ได้คร บ
อ่ะ
อึบ
พี่ปาเริ่มชิ้นที่สองแล้วนะ
เอาเลยพี่ปา
ชิบ
ฮึบ นี่ของพี่หยกก็เสร็จแล
เฮ้ยนูเทลล่าปลิ้นแล้ว
้วอันแรกไม่ปิ้นนะคะพี่ปา
นูเทลล่าปลิ้นนิดนึงนะพี่โยกเนี่ย พี่โยกอิ่มอ่ะ
อากาศเอาอิ่มอ่ะตอนนี้
พี่โยกอิ่ม
โอเคชิ้นแรกของพี่หยกเสร็จแล้ว
อันนี้
นี่ครับอ่ะวางไว้ก่อนเนาะ
ใช่ใช่วางไว้ก่อน
โอเค อ่ะพี่หยกขอแผ่นแป้งด้วยได้ไหมพี่ปา
ได้ได้เลยแต่ว่าขอแช่อ่ะแช่ไว้ก่อน
ได้เลยค่ะ
ชุบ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 
ชุบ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 
ชุบ ไปจุบและ
แผ่นแป้งนี่เราสามารถใช้อันเล็กกว่านี้ได้ไหมพี่ปา
ได้อันนี้คือเราตัดมาแล้วนะ
อ๋อ
ใช่เพราะว่า มันจะมีหลายไส้มากเลยที่ขายเอ้ยหลายไส้อะไรหลาย
หลายร้านเอาหลายขนาด
หลายขนาดใช่หลายขนาดมากอันนี้จริงๆมันเป็นชิ้นใหญ่แต่ว่าเราแบ่งมาให้พอดีกับ หนึ่งชิ้นของเรา
อืม อ่ะ
ชุบชุบชุบ
เริ่มนุ่มหรือยังของพี่ปาเริ่มนุ่มหรือยัง
เนี่ยได้ละ
เออมันเหมือนกับุแผ่นอันนั้นเลยไหมพี่ปาแผ่นอ่ะเขาเรียกว่าอะไรนะแหนมเนือง
น่มๆอ๋อใช่มันคือแผ่นเดียวกัน
อ่ามันคือแผ่นเดียวกันแค่แบบคนละขนาดเนาะ
ใช่มันคือแผ่น แบบเดียวกันเลยใช่ใช่ อ่ะ <laughs> ขอส่วนนิดนึง
เฮ้ยทำไมส่วนกันอย่างนี้
นี่ใส่ผักสลัด อยากได้ปูอัดจังเลยนะ
เนี่ย จะได้หรือเปล่าจะได้หรือเปล่าต้องสุ่มเอานะพี่ปา
จริงเหรอ
อ่ะของพี่เสร็จแล้วอีก
อึ๊บ แตงกวา
แตงกวา เราสามารถใช้ผักอื่นนอกจากผักสลัดได้ไหม
คือ ได้หมดเลยกะหล่ำปีหรืออะไรอย่างนี้ได้เลย
เฮ้ยกะหล่ำปีด้วยเหรอ
ใช่เราใส่ผักอะไรได้หมดเลยแครอทก็อย่างนี้ก็ได้นะ
อ่า
จริงๆสลัดโลคือเขาใส่ผักซะส่วนใหญ่แล้วก็ใส่ของคาวนิดๆหน่อย
โอเคพี่ปา
ๆโอเค
อึบ
อะรอบสองพี่บาขอสุ่มก่อนได้ไหม
ได้เลย
โอเคเลย ชุ่มชุ่มจุ่มจุ่มจุ่ม
ได้อะไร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 เอ่ย
วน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 
ที่โอเคเว้ย
อุ้ย มันฝรั่ง
อ่ามันฝรั่งทอดกรอบ
มันฝรั่งทอดกรอบ
ได้อะไรอีกได้อะไรอีกสุ่มเร็วสุ่มเร็วพี่ปา
จุ่มจุ่มซุ่มซุ่ม
รอบนี้พี่หยกไม่ใส่เยอะละ
ชีส
เดี๋ยวมัน
เราได้ชีสอุ้ยอร่อยได้เลยดิ
เอ้ยน่ากินนะมันฝรั่งทอดกรอบกับช
ใช่มันฝรั่งกับชีส
ีส อ่ะตอบไปเลยอันที่สาม
อันที่สาม อย่าแหวกแนวเลย
พี่หยกรอสุ่มต่อแล้วพี่ปา
คืออันที่สาม
เป็น
ปวด
เอ้ยเมื่อกี้ manifest เป็นการ manifest
อุ้ย เอ้ย ของหวานแล้วก็ต้องของคาวหรือเปล่าอะ
อ่าถูกต้อง
อันนี้พี่หยกสุ่มต่อ
ได้เลย ได้อะไรได้อะไรนะได้อะไรนะ
ชีส
ปึ๊บ
อุ้ย ของพี่ฟ้าจะเหมือนกันนะโชว์หรือเปล่า
ได้ อาจ
ใช่ไหมใช่ไหม
จะนะ ได้ช
เฮ้ยีได้ชีสเหมือนกัน
สได้ชีสเหมือนกัน
นี่นี่ชีสพี่อยากจะใส่ทั้งแผ่นเลยไหม
ไม่
โอเคงั้นแบ่งคนละครึ่ง
ได้เลยค่ะ
ได้อย่างนี้
อ่ะพี่ขอจับ อันต่อไป
อันนี้ปูอาดใช่ไหม
ใช่แล้ว
นี่อันนี้น่ากินใส่เยอะๆเลย
ได้ เยลลี
เออ่ พี่เอา
อาจจะยังเลยนะเยลลี่อ่ะ
เมื่อกี้ชีสกับเยลลี่อุ้ยมันอาจจะเข้ากันก็ได้นะเพราะไป
ใช่
มีคนเอาเยลลี่ไปทำเป็นยำ
จริงเหรอ
ใช่เคยเห็นไหม
ในใน TikTok เหรอ
ใช่ค่ะเป็นเยลลี่แล้วก็ใส่ยำ
เออ อ่า
พี่โอกป้าอยากได้มันฝรั่งทอดกรอบ
อ่าได้เลยพี่หยิบให้
ขอบคุณค่ะ
นี่ค่ะพี่ปา
เฮ้ยป้าอยากให้มันแหลกๆนิดนึงได้ไหมเนี่ย
อุ้ยพี่ได้แหนม
เฮ้ยเข้านะมีแค่เยลลี่
เออ
อาจจะเข้า
อะลองดูลองดูทำกันเลยดีกว่าพี่ปา
ค่ะพี่ป้าขอ กรุบกรุบลงไปนะคะ
พี่ทำไมพี่ปาใส่ชิ้นน้อยจัง
เฮ้ยยังไม่ใส่ไม่เสร็จเลย แต่พี่ปาเคยทำอาหารอย่างแรกรู้ไหมพี่ปาทำอะไร
ทำอะไรพี่ปา
ไข่เจียวเอ้ยเมนูของEP ที่แล้วใช
จริงเหรอ อ่ะพี่ขอเริ่มจากแหนมก่อนเลย
่ อร่อยนะ
ไข่เจียวเหรอ
เพราะมันเป็นแบบเหมือนอาหารอย่างแรกที่เราทำแล้วก็จะภูมิใจกับมันนิดนึง
อ่ะไข่เจียวก็เคยทำเหมือนกัน
อะไหนบอกอันนี้อันแรกพี่หยกโกหกเราหรือเปล่า
ไม่ คือที่สำเร็จหรือเปล่า
เอ้ยไข่เจียวพี่หยกยังไม่สำเร็จเหรอ
<laughs> มันไม่อ่ะพี่ปาทำยังไงดี
เว้ยลืมอะไร
ชีสครับ
ชีส
อ่ะ พี่รอพี่ปาหั่นชีสแล้วพี่จะใส่เยลลี่รอ
จิบ จิบ
จึ๊บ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 
อันนี้เราเป็นชีสแผ่นนะ
แบ่งคนละครึ่งได้ไหม
ใช่แบ่งกันคนละครึ่ง
ได้เลย
นะ
โอเคค่ะพี่ปาแล้ว
พี่หยกหั่น หรือเราดึง เราต้องถอด
<laughs> เราต้องถอดปอกออกกันออกกันนะ
โอ้ยเวลาใช้มีดทุกคนต้องระวังนะ
โอเคค่ะ
ชิบ ไว้ ชิบ
ได้ไหมพี่ปาได้ไหม
ชิบโอเคได้เลยเป็นแผ่นอุ๊ย
โอเคค่ะ สวยงามเนาะ
น่ากินนี่แหละสลัดโลจริง
ของพี่ปาน่ากินอ่ะ ทำไมของพี่หยกได้แต่อะไรแบบ
ๆนี่แหละสลัดโลจริงๆของเรา
อ่ะพี่หยกห่อละพี่หยกห่อละ
ชิบ
พี่ปาห่อหรือยัง
ห่อเรียบร้อยอันนี้สวยงามตามท้องเรื่องที่เป็นสลัดโร
เอออันนี้ดูเป็นสลัดโลที่แบบน่าจะกินได้ที่สุดแล้ว
อย่ามาขโมยนะอันนี้ของพี่ปา
เฮ้ยเราต้องแบ่งแบ่งกันชิมนะพี่ปานะ
<laughs> เราไม่แบ่งแล้วอันนี้
อึบ
พี่ปาแช่ให้พี่หยกเลยไหมจะได้เร็วๆ
ได้เลยค่ะ
แช่สองอันพร้อมกันเลย
แช่สองอันพร้อมกันเลยเนาะ
แช่สองอันพร้อมกันเลยนะ
อ่ะ
อ่า อันนี้สลัดโล ของเรา คนละสองอันและเหลืออันสุดท้ายแล้ว
อืม อันสุดท้ายละ
จิบจิบ ต้องรอเวลาน้องนิดหนึ่ง
เฮ้ยเอาออกไปน้องก็ อ่อนเร็วนะพี่ปา
ใช
ใคร่จับก่อนพี่หยกจับก่อนได้ไหม
อ่ะเมื่อกี้พี่ปาจับก่อนละพี่หยกจับเลย
ใช่
เฮ้ยแต่ว่าถ้าเกิดเราทำอันเนี้ยได้เป็นของคาวแล้วอร่อยใช่ไหมแต่ถ้าเกิดน้ำจิ้มเราได้ของหวานอะ
ใช่ อ่ะอาจจะต้องรอดูนะ
เฮ้ยพี่หยกเราลืมอะไร
อ่ะเดี๋ยวรออันนี้ใส่รอสุ่มเสร็จไงเดี๋ยวเราก็ใส่
โอเคใส่พร้อมกัน ใส่ผักพร้อมกันเนาะ
ใช่ พี่ได้ขิง
อ่ะพี่หยกอยากกินไงพี่หยกเป็นคนเอามานะเนี้ย
อาจจะยังเลยนะขิงแก่
อ่ะขิงแก่
อ่ะอ่ะอ่ะ
อย่างที่สอง
ต่อไปเป็น ชีสอีกแล้ว
เฮ้ยนี่อ่ะชีส
อ่ามี
เหลืออยู่หนึ่งแผ่น
เหลืออยู่ แผ่นหนึ่ง
ใช่เราเอามาสองแผ่น
อ่ะอันสุดท้ายอันสุดท้าย
อันที่สาม
เป็น หมูยอ
อุ้ยหมูยอเรายังไม่มีใครเคยได้เลย
อ่าถูกต้อง
หมูยอเข้ากับสลัดโลนะพี่โยก
ใช่ไหมเนาะเห็นคนแบบทำเยอะอยู่นะ
อุ้ยแต่ว่าของพี่โยกอันนี้ไม่มีของหวานแล้ว
แต่ว่ามีขิง พี่เราดูของพี่ปาดีกว่า
อ่ะอาจจะเข้ากันก็ได้ขิง
ใช่
อ่ะอันนี้หนึ่งของพี่ปาหมึกกรุบ
มือกรูบเอ้ยอันนี้ก็
ว่าได้หมึกกรุบ
มาดีมาดี มาดีแล้วมาดีแล้วพี่ปา
อ่ะมีทรงมีทรงดี
มีทรงมีทรง
เอ้ยพี่ปาเผลอใส่เข้าไป
อืม
อันที่สอง
เป็น
นูเทลล่า
อร่อยเลยแหละพี่ปา
อ่ะนูเทลล่า อันที่สามเซี่ยงไฮ้
อ๋อ เซี่ยงไฮ้
พี่ปาได้เซี่ยงไฮ้อีกแล้วรอบที่สองแล้วนะ มา ชิป ชิป
อันนี้พี่ใส่ชีสเต็มแผ่นได้เลยไหมพี่ปา
ได้เลยเพราะพี่หยกได้คนเดียวแล้วอันนี้
โอเค
เมื่อกี้พี่ปาได้อะไรบ้างนะอ่ะมือกรุบ พี่ปาลืม
มือกรุบ
ใช่ว่าลืมได้อะไรไปบ้าง รอบนี้พี่ปาไม่อยากใส่แตงกวาแล้ว
เอาเลยพี่ปาเต็มที่
จิบ แกมือกรุบไม่เอาพี่หยกช่วยด้วย อ่ะพี่ปาแกะเซี่ยงไฮ้ต่อ
โอเค
ต่อพี่หยกแกะให้
อ่าของพี่หยกเป็นขิงแก่ โอ้ยไม่อยากกินขิงไม่อยากกินขิงเลย
โอ้ย มือมันอ่อนไปหมดเลย
ใส่นิดเดียวละกันอันไหนมือกรุบเดี๋ยวพี่หยกช่วย
อันนี้ด้วย
อ้าวพี่ปา
ที่แกะไม่ออกเลย
อ่ะ อ่ะ
เมื่อกี้พี่ปาได้หมึกกรุบเซี่ยงไฮ้แล้วก็อะไรนะ
เดี๋ยวพี่ นูเทลล่าค่ะ
อ่ะอืม ลืมมันไปจากสมองแล้วนูเทลล่า
อ่ะเดี๋ยวพี่หยิบให้
ได้เลย
เนาะ นูเทลล่า
พี่ยังมีช้อนใส่หนู
นี่ค่ะช้อนของพี่หยกรอบที่แล้ว
ตักนูเทลล่าไหม <laughs>
<laughs> อ่ะพี่จะม้วนแล้วนะ
หมุนเลยหมุนเลย ชิป อุ๊ยนูเทลล่ายืดมาก
อุ้ยอันนี้สวย
ดูไม่มีแววอ่ะ
อันนี้สวยเลยพี่ปาอ่ะเดี๋ยว
ชิบ
มาเดี๋ยวพี่เอาวางให้
โอเคขอบคุณค่ะ
อันนี้สวยเลยใช่แล้วค่ะพี่ปา
พี่หยกหมดแล้วเหรอ อันนี้พี่ปาใส่ไส้น้อยเพราะว่า สองอันค่อนข้างแน่นแล้วอ่ะ
อ่ะของพี่หยกได้แล้วสามอันอุ้ยอันแรกดูไม่สวยเลย
อ่ะ
อ่ะ <laughs> เหลือ
อันแรกไงเราเคยทำครั้งแรกมันก็อาจจะไม่ค่อยสวยบ้าง
เหลือน้ำจิ้มของเราพี่ปา
อ่ะเรามาเริ่มทำน้ำจิ้ม
เดี๋ยวพี่จะเริ่มสุ่มน้ำจิ้มก่อนเลย
อันนี้ของพี่ปาวางสามอัน
อันนี้โหลน้ำจิ้มนะคะ อ่ะพี่สุ่มแล้วนะ
มา สามอันใช่ไหมโอเคได้
สามอัน อึ๊บ ซอสมะเขือเทศ
อุ้ยอ่ะ พี่ปาสลับบ้าง
อ่ะ ได้
ไอ้ แม็กกี้
อยู่ด้านล่าง
โอเค
เอามา
อีกสองอย่าง
อีกสองอย่างพี่ได้เป็นน้ำจิ้มสุกี้
อ่าได้อยู่นะ อุ้ยปาได้ซอสสลัด
อุ้ยทำไมโชคดีจัง
อุ้ยเอ๊ะ แม็กกี้สลัดเข้าอยู่นะ
พี่ซอสมะเขือเทศกับน้ำจิ้มสุกี้
อุ้ย
เข้าไหมเนี่ย
นูเทลล่า
<laughs> นูเทลล่า
ปาได้นูเทลล่าอันที่สาม
อ่ะพี่หยกจับอันที่สามแล้วนะ
อ่ะ
นมข้นหวาน
ปาได้นูเทลล่าอีกแล้วสงสัยจะมีดวง นี่
อ่ะ
ใส่ นูเทลล่าก่อนเลยพี่โอเอาแม็กกี้ให้ปาหน่อยได้ไหมคะ
ได้เลยค่ะ
อุ้ย นูเทลล่าเยอะไปหรือเปล่า อ่ะปาใส่ประมาณนี้นะหนึ่งช้อน แล้วก็ซอสสลัดอันนี้เป็นสลัดงาด้วยนะพี่โยก อุ้ยสลัดปลาไม่ออกแล้วอ่ะทุกคน ยังอยู่อยู่เลย
อ่ะ พี่ใส่นูเทลล่า ก่อนละกันเอ้ยไม่ใช่นูเทลล่านมข้นหวาน
แม็กกี้ล่ะ
พี่หาแม็กกี้ไม่เจอพี่ปาจุ่มใหม่อีกอันดีกว่า
อ่ะสุ่มใหม่ได้ ชึบครับ <laughs> มันได้นูเทลล่า
เอาสุ่มใหม่สิพี่ปา
สรุปได้อันเดิมอีก อ่ะนมข้นหวานพี่โยก
อ่ะอุ้ยก็ดูเป็นไปได้อยู่นะ
คุยของหวานอีกแล้วเหรอพี่โยกบีบให้ด้วย
อ่ะ
โอเคพอแล้วค่ะ พอแล้วค่ะเลย นี
ซอสมะเขือเทศขอซอสมะเขือเทศหน่อยค่ะพี่ปา
่ อันนี้ซอสมะเขือเทศ
ขอบคุณค่ะ
ชุบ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 
ปึ๊บปึ๊บอุ๊ยใส่เยอะไปไหม
อุ้ย อืม กินได้ไหมเนี่ย
กินได้เรากินได้หมดแหละพี่ปา
จริงไหม
จริง
อ่ะเรามาเริ่มชิมเลยไหมพี่หยก
อ่ะขอน้ำจิ้มสุกี้
อันนี้น้ำจิ้มสุกี้
อ่ะพี่ปาลองชิมของพี่ปาก่อนเลย
อ่ะปาจะเริ่มของหวานก่อนละกัน
อันดับแรก ใช่
อันนี้ของหวาน อุ้ยโอริโอหลุดหนึ่งชิ้นไม่เป็นไรนะ
อืม
อ่ะจิ้ม จิ้ม จิ้มน้อยไปหรือเปล่าฮึบ
อุ๊ย ขออนุญาตใช้มีดนะคะไม่ออก เป็นยังไง
ไม่แย่นะ
จริงเหรอกับน้ำจิ้มอะนะ
ได้นะทุกคนกับของหวาน
จริงไหม
อืม
อ่ะลองชิมอันถัดไปเลยพี่ปา
อันนี้แย่ละเพราะมันเป็นของคาว เพราะว่านูเทลล่าเป็นของหวาน
นี่ของมีทรงดีอยู่นะ
นี่ จิ้ม อืม นูเทลล่ากับหมึกกรุบไม่เข้ากันเลย
จริงเหรอมันไม่อร่อยเหรอพี่ปา
ไม่ได้เลยทุกคน นูเทลล่าอยู่ส่วนนูเทลล่าหมึกกรุบอยู่ส่วนหมึกกรุบเลย
อ่าฮะ
อ่ะ อุ้ยอันนี้คืออันที่สองเมื่อกี้พี่ปาชิมอันที่สาม
อือหือ
อันนี้มีปูอัดแต่นูเทลล่า
อุ้ยหล่น ระวังนะ เป็นยังไงบ้าง
ไม่มีนูเทลล่าจะอร่อยมาก
งั้นพี่ขอเริ่มชิม
อ่ะ
อุ้ยมันจะได้ไหมเนี่ย
อ่ะ โอ้โหพี่หยกไส้แน่นมาก เป็นไงคะ อันนี้
มันก็ได้อยู่นะพี่ปา
จริงไหม
อืมดูเป็นหมึกกรุบกับ เลอะ
กานาโชหรือเปล่า
แล้วก็อันเนี้ย เออเหมือนแต่ว่าแบบนูเทลล่าก็แบบ
เอาฟิลฟิล
ได้อยู่ได้อยู่ อันต่อไปเลยดีกว่า
ชิ้นที่สอง
ชีสหมูยอน่าจะเป็นขิงไหมนะ
ใช่ใช่นั่นไง อ่ะเริ่ม พี่หยกกินคำใหญ่มาก
จริงเหรอ
ใช่
อืม
ขิงขึ้นเลยเหรอ
ขิงขึ้นจมูกเลยอ่ะ
อ่ะพี่หยกเรามาเลือกกันดีกว่าพี่หยกชอบชิ้นไหนมากกว่ากัน
พี่ชอบอันแรกมากกว่า
ปาชอบชิ้นแรกที่เป็นของหวานเพราะรู้สึกว่ามันเข้ากับนูเทลล่า
พี่ชอบชิ้นแรกเหมือนมากกว่าเหมือนกันเพราะว่าชิ้นที่สองมันมีขิง
อ่าทุกคนก็อย่าลืมไปลองทำกันนะคะ
ใช่แล้วค่ะ
น่าเสียดายวันนี้เวลาเราหมดลงแล้วพี่โยก
อืม
อะสำหรับวันนี้พวกเราสองคนก็ขอตัวลาไปก่อนค่ะสำหรับรายการ
อ่ะ ขอตัวลาไปก่อน วุ่นวายคุกกิ้ง
วุ่นวายคุกกิ้ง
สำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ
ดีค่ะ